คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปที่อุดรธานีครับจู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปลักษณะคลุ้มคลั่งไปจอดอยู่กลางถนน
ฮะ
ค่ะ
อืม
ชาวบ้านก็โทรคุณตำรวจมาจับคนคลุ้มคลั่งหน่อยตำรวจขับรถตำรวจไปจอดปุ๊บแล้วก็ลงไปจับเลยแต่ดันจับผิดคนแล้วมันเกิดจังหวะซิทคอมแบบนี้ไปดูเลยครับ
อ่า
เออสกัดแล้วเขาไปสกัด
น่าจะไปสกัด
บ่เป็นพญานี่ก็สิมาสกัดน้ำอยู่บ่
ตอนนี้มีตำรวจมาแล้ว
พาสิไปจับเอาพ่อแย่น่ะเนาะพ่อแย่ถือถุงปุ๋ยน่ะแม่ จักหลิวบ่เห็นดี นั่นหนึ่งแล้วมันไปบอกว่าพ่อแย่เอา ไปหยังเอาอีจะบ่เห็นพอโอ้ย
ไม่ใช่ พุ่นเมไปจับพี่บาจังไดเบิ้งพยัญยางถือมาบ่แมนไปจับผิดคน้
โอ ยเห็นบาปเราหายเจ้ากระไดมันพูดละคน
ตำรวจไปจับผิดคนพุ่นอยู่กลางถนนโอ้ยเนาะ
โอ้ คนลงรถกูว่าแล้ว
ตำรวจลงรถก็ไปจับพ่อใหญ่นี่ยางมา
จังห วะซิทคอมแห้งกูบอกเลย
เออ
ว้าสุ
ตำรวจลงรถแล้วสิไปจับเอาพ่อใหญ่นี่ยางมาเมื่อกี้นี่แหม
ซีเมนต์โอ้ยสู่
อันนี้คือคนร้ายแต่ว่าตำรวจรถจอดรถจะจับ
เฮ็ดบาปเราบ่ไม่ควร
คนที่เดินอยู่ข้างทางเอา
เว้าอีสานก็ได้พี่เว้าอีสานก็ได้มันจังของมันไปเว้าไทย
ว้า เอองง
ฉันตลกนะ
โอ้ยสู
เออ
จังหวะซิทคอมแห้ง
เออก๊อฟแล้วจริงๆคนร้ายมันอยู่มองไหน
<laughs> นู่น
มองนู่นมอง
มองนู่น
ยืนรออยู่กลางถนนตำรวจไปจับลุงเดินเก็บของเก่าอยู่เอางงเอามันจับทำไม
กลางถนนนู่น แล้วดูรถจะไม่เห็นจอดเลยเปิดประตูแล้วนะตำรวจโอ้ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข่งขัน
เออ
คนถ่ายบอกโอ๊ยบอกแม่นสูพูด
มาก จับเลยจ้า
อ
มา
ยู่พูด
เออ
แล้วคนที่ถูกจับคือ
ลุงเก็บของเก่าเอามาจับลุงทำไมลุงเกี่ยวอะไรเอ้างงจน
ลุงงงเลยอ่ะลุง
โอ้
มอไซค์บอกว่าพูดอยู่พูดนั่น งงไปหมด
แล้วคนภาคนี่ก็ตลกนะ
<laughs> กลายเป็นจังหวะซิทคอมสุดท้ายลุงก็ต้องแบกถุงแล้วเดินต่อไป
เออ
สงสารลุง
<laughs> เพราะลุงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ดีนะลุงไม่ช็อกไปอ่ะ
โอ
นะ
้
บางคนตกใจแล้วช็อกได้นะ
ยคุณตำรวจครับคุณตำรวจฮะ
อ่า
คลิปนี้พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้ก่อนแล้วก็บรรยายเสียงอีสานตามที่ผู้ชมได้ยินทั้งตื่นเต้นแล้วก็ทั้งขำตามไปด้วย
น้ำตาไหลเลย
เราสามคนนั่งดูก็ขำไปด้วย
เออ
คือมีคนแจ้งตำรวจว่าคุณตำรวจเนี่ยมีชายคลุ้มคลั่งเขามีอาวุธด้วยนะไปยืนอยู่กลางถนนกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งตำรวจไปถึงจอดซ้ายปุ๊บเปิดประตูปุ๊บอ้าวลงไปจับลุงเก็บขวดของเก่าเอามือไพล่หลังเลยลุงก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่ฮะเดินอยู่ดีๆสุดท้ายคนถ่ายก็ขำไปอะไรไปบอกว่าโอ้จังหวะซิทคอมแห้งคือแบบจังหวะซิทคอมจังเลย
อืม ฮะ
อย่างที่เห็นนี่แหละครับนะพอคุณตำรวจรู้ว่าผิดตัวเอ้าปล่อยคุณลุงเก็บของเก่าให้เขาเดินต่อไปแล้วก็อ่ะนั่นนะฮะไปหาคนร้ายที่อยู่กลางถนน
อืม
นะครับแล้วก็จับนะฮะคนร้ายคนนั้นขึ้นรถตำรวจไปตัวจริงอันนี้ตัวจริงนะวงกลมสีแดงนี่คือตัวจริงคุณผู้ชม
เออ ครับ
นะสุดท้ายแล้วก็จับได้แล้วก็ยกรถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนี้ขึ้นรถตำรวจแล้วก็นำไปไว้ที่โรงพัก
เออ
นะคนถ่ายคลิปเขายังตามถ่ายต่อนะ เอาตัวจริงอยู่นู่น นะหลังคลิปนี้ถูกแชร์ไปครับชาวเน็ตก็โอ้โหทั้งขำทั้งเห็นใจด้วยความตำรวจรีบมาจับนะฮะ
อืม
บางคนก็บอกว่าโอ้ตำรวจอาจจะรีบไปหน่อยจับผิดคนบางคนก็บอกว่าเอ๊ะนี่มันคือยุทธวิธีของตำรวจหรือเปล่าใช้ความว่องไวจอดรถปุ๊บจับปั๊บแต่ก็ผิดคนนะฮะสุดท้ายยังไงก็ฝากชื่นชมไปยังตำรวจอุดรธานีครับที่เข้าไปช่วยจับคนคลุ้มคลั่งเอาไว้ได้
อืม
นะฮะแต่ว่าคราวหน้าฝากคนแจ้ง ก็แจ้งรายละเอียดหน่อยว่าคนร้ายเป็นใครเสื้อสีอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ฝากตำรวจว่าก่อนไปจับก็ดูสิว่าคนร้ายคือคนไหน
ชี้พิกัดหน่อย อ่า อ่า
อะไรแบบนี้
<coughs>